สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแบบที่ลูกค้าสั่งวาดนะครับ ก็เป็นไฟล์เวกเตอร์นะครับ ภาพจะคมชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าวาดเองทุกชิ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ปรับสีแต่งภาพเรียบร้อยนะครับ ผลงานก็จะประมาณนี้เลย สามารถซูมจากคอมโดยภาพไม่แตกนะครับ ไม่ใช่เป็นไฟล์ พี เอ็น จี หรือวาดตามมือถือนะครับ เป็นโปรแกรมเฉพาะของพวกกราฟิกที่ใช้นะครับ ผลงานพิมพ์ก็จะออกประมาณนี้เลยครับ สีชัดๆตามภาพเลยครับ นี้ลูกค้าก็สั่งออกแบบพร้อมพิมพ์นะครับ ก็พิมพ์หนึ่งตารางเมตรนะครับ ก็ดูครับว่าหนึ่งตารางเมตรโลโก้ติดรถที่ลูกค้าทำแจกนะครับ ว่าคุ้มไม่คุ้มได้เยอะขนาดไหน นี่นะครับ ก็จะให้ดู อันนี้กำลังพิมพ์ครึ่งเมตรหลังนะครับ อันนี้ครึ่งเมตรแรกอยู่ข้างล่างนะครับครึ่งเมตรแรกอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครึ่งเมตร ก็สนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ